เจ้าแคมมาลู เอ็งเคยมีความฝันบ้างไหม
มีสิ เมื่อคืนฉันยังนอนฝันอยู่เลย
เฮ้ย เจ้าแคมมาลูไม่ใช่ความฝันอย่างนั้นข้าหมายถึงความฝันที่เอ็งอยากจะเป็นนะ
โอ้ ข้าก็เคยมีอยู่ แต่ตอนนี้ข้าจำไม่ได้แล้ว ข้าขอคิดแป๊บนึงนะ
โอ้ย เอ็งไม่ต้องคิดละไอ้แคมมาลูข้าว่าเราไปนอนกันดีกว่า กว่าเอ็งจะคิดได้คงสว่างพอดี
เอางั้นเหรอ ไปนอนก็ได้ เจฟฟี่ เรามาพนันกันไหม ว่าวันนี้ใครจะยิงได้กระต่ายก่อนกัน
ได้เลยเจ้าแคมมาลู แกท้าผิดคนซะแล้ว
Wow.
แกจะเอาอะไรมาเทียบกับฉันเจ้าแคมมาลู ดูฝีมือของฉันซะก่อน <laughs>
แล้วยังไงล่ะ แบ เฮ้ย
ไหนล่ะกระต่ายของแกเจ้าแคมมาลู คงยิงไม่ได้ละสินะ
แล้วแกล่ะเจฟฟี่ยิงได้กี่ตัว
เฮ้ย ฉันก็ยิงไม่ได้สักตัวเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไอ้เพื่อนรัก เรากลับไปกินปลาย่างเหมือนเดิมก็ได้